ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เขี่ยซากพิธาลงจากฝัน ก็แปลกดีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครแหลมมาเมื่อไหร่ทัวร์ลง แต่พรรคก้าวไกลกระเฮี้ยนกระหือรือจะแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 ให้การวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ทำได้ง่ายขึ้นเพราะจะกำหนดบทลงโทษที่เบาลง ไม่ใช่เบาธรรมดาเบาหวิว กรณีน้องแสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โพสต์ข้อความภาษาอังกฤษลงในอินสตาแกรม แสดงความคิดเห็นการจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากเมื่อวันอาทิตย์ แต่เป็นการอาละวาดของด้อมส้มเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะรับไม่ได้กับเนื้อหาที่แสนดีโพสต์ ไปดูกันครับแสนดีโพสต์ไว้ว่าอะไร ถึงพรรคก้าวไกล ผมขอพูดตรงๆในฐานะผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและคนละฝ่ายเดียวกัน 1. ไม่มีทางแก้ม.272 ได้ 2. ไม่มีทางแก้กฎหมายที่หลายคนเห็นต่างกันได้ 3. พิธาไม่ได้เป็นนายกหรอกไม่มีวัน 4. ตราบใดที่ก้าวไกลยังฝืนส่งแคนดิเดตนายกคุณไม่มีทางชนะ 5. คุณไม่ได้ชนะแลนสไลด์เสียงส้มกับแดงต่างกันแค่10เสียงรอบของคุณจบแล้วคุณหมดสิทธิ์เลือกก่อนแล้ว 6. สวกับคนทั่วไปไม่แคร์การประท้วงของคุณหรอกยังไงสวก็มีอำนาจอีก1ปีรอบหน้าก็ชนะได้ไม่เกิน 65% เหมือนพรรคไทยรักไทยปี 48 นะผมจะพิจารณาใหม่ตอนนั้น 7. คุณไม่มีนโยบายเศรษฐกิจที่ทำได้จริงเลยกลุ่มทุนผูกขาดและบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ต้องการคุณเกษตรกรต้องการนโยบายปากท้องไม่ใช่เรื่องเพศการเบี้ยวเรื่องโรคที่ไร้สาระ 8. โดยสรุปไม่มีใครอยากให้คุณได้อำนาจมีแต่เด็กเกเรเอาแต่ใจที่สนับสนุนคุณเท่านั้นแหละ 9. พรรคคุณอายุแค่2ปีตลอด5ปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างฟ้องร้องนี่นู่นผู้ก่อตั้ง3คนก็โดนตัดสิทธิ์พิธาก็อาจโดนตัดสินว่าขาดคุณสมบัติ พูดให้ชัดขึ้นผมคิดว่านโยบายพรรคก้าวไกลเป็นอะไรที่มีความเป็นไปได้มีการเปลี่ยนแปลงและมีความสร้างสรรค์ ผมแค่ไม่ต้องการผู้นำหรือผู้คนที่เกี่ยวพันกับการประท้วงในปี 2563 ทั้งหมด ผมยังคงมีจุดยืนมากๆเรื่องของการโปรประชาธิปไตยและไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยจับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอนุทินชาญวีรกูลและรวมไทยสร้างชาติ ผมแค่ไม่เห็นด้วย เราทุกคนล้วนมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันสำหรับประเทศไทยตอนนี้ ในมุมการเมืองถือว่าแสนดีมองทะลุจนน่าประหลาดใจว่า เด็กที่เติบโตจากเมืองนอกเมืองนาทำไมมีความเข้าใจการเมืองไทยได้ปรุโปร่งเช่นนี้ จะบอกว่าทั้ง9ข้อคือความจริงของพรรคก้าวไกลในวันนี้ เพราะพรรคก้าวไกลใช้วิธีขายฝันแล้วไปปั่นในโลกโซเชียลว่าทำได้ ด้อมส้มน้อยใหญ่หลงเชื่อกันไปตามๆกัน จนไม่มีใครสงสัยในพรรคก้าวไกลเลย เมื่อไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก้าวไกลจึงทำอะไรไม่ได้เลยอย่างที่แสนดีตั้งข้อสังเกต ไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 แก้กฎหมายอาญามาตรา 112 การเสนอชื่อพิธาเป็นนายกทะเลาะกับสวไปทั่วสุดท้ายไปอ้อนขอเสียงเขาผลคือคว่ำไม่เป็นท่า แม้กระทั่งเรื่องนโยบายเศรษฐกิจในการแสดงความเห็นของมือเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลหลายครั้งถูกมองเป็นเรื่องขำขันเพราะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เช่นกรณีการเพิ่มธนาคารเพื่อลดดอกเบี้ย ถ้ามีแบงก์เยอะก็จะแข่งกันลดดอกเบี้ย พูดราวกับดอกเบี้ยไทยไม่ผูกกับดอกเบี้ยโลก ครับสุดท้ายแสนดีเละเป็นโจ๊กเพราะทัวร์ด้อมส้มแรงเหลือเกิน ผู้ว่าชัชชาติที่แข็งแกร่งสุดในปฐพียังต้องสั่งลูกชายถอย นี่คือตัวอย่างพูดถูกก็ต้องถอยไม่งั้นถูกฆ่าตายคาโซเชียล กลับกัน พิธาก้าวไกลไม่ยอมถอยกรณีแก้ม.112 แม้ก้าวเดียวอ้างว่าเป็นความต้องการของประชาชน 14 ล้านเสียงซุกตัวอยู่ในการเมืองแห่งความฝันและวันนี้ 19 กรกฎาคม ทั้งพิธาก้าวไกลและด้อมส้มจะแลเห็นว่าการเมืองในความจริงมันเป็นอย่างไรเพราะที่ประชุม8พรรควันนี้ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าการเสนอชื่อพิธาเป็นนายกอีกรอบนั้นทำได้หรือไม่และต้องทำอย่างไร แต่ฟังจากประธานวันนอร์แล้วจะลงเอยที่ใช้มติในที่ประชุมรัฐสภา ก็หมายความว่าที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่จะโหวตว่าไม่สามารถเสนอชื่อพิธาได้อีกแล้วไม่ว่ารอบไหนก็ตามทีพิธาก็จบลงตรงนั้น เพื่อไทยรับไม้ต่อแต่จะเป็นการรับไม้ต่อที่รู้สึกได้ถึงการด้อยค่าโดยพรรคก้าวไกลที่สร้างชุดความเชื่อว่าตัวเองคือเสียงข้างมากมาโดยตลอด ขณะที่พรรคเพื่อไทยรู้สึกตัวราวกับได้รับอิสรภาพเสรี หลังถูกกดทับโดยพรรคก้าวไกลมานานร่วม2 เดือนเต็ม นี่เองนำมาสู่คำพูดของหมอชลน่านศรีแก้วหลังการประชุม8พรรค พรรคเพื่อไทยมีความพร้อม แต่ต้องรอให้ผ่านกระบวนการภายในพรรคก่อน ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำตั้งรัฐบาล หลายเรื่องจะต้องเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเนื้อหาสาระของ MOU ทั้ง 8 พรรคหลายเรื่องจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ใช่การยกเลิก เช่น ชื่อของคุณพิธาจะต้องเปลี่ยนเป็นใคร การเติมเสียงพรรคที่ 9 พรรคที่ 10 การหาเสียงสวมาสนับสนุนเพิ่มเติม ถ้าประธานรัฐสภาจะบรรจุญัตติเลือกนายกในสัปดาห์หน้าเราก็มีความพร้อม มองข้ามไปสัปดาห์หน้าแล้วครับ แค่รอว่าเมื่อไหร่พิธาจะประกาศยอมให้พรรคอันดับ2ได้จัดตั้งรัฐบาลแทน มีคำถามตามมาว่าเมื่อไหร่ อาจเป็นวันนี้หรืออาจถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 สำเร็จ ซึ่งก็เป็นเรื่องเพ้อเจ้อหาความจริงอะไรไม่ได้เลย แต่มีแนวโน้มว่าวันนี้พิธาต้องชัดเจน ไม่งั้น 7 พรรคที่เหลือชิ่งแน่นอน เพื่อไทยเตรียมชงเศรษฐาทวีสินแทนแล้ว ส่วนพิธาแต่งชุดขาวรอได้เลยครับ ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นตำแหน่งที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเช่นกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร
ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่
นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545